สวัสดีจ้าพ้อกันกับหล่าน้อยเมืองขอนแก่นอีกแล้วพี่น้องมามามามื้อนี้มากินตำป่าบักพริกเป็ด800,000พี่น้อง มากินมาแซ่บนำกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะ สวัสดีสุผู้สุคนเด้อจ้าโอ้ยมืดหลายไปตามหาแนวกินจ้ามื้อนี้ ทิชชู่ก็บ่มีพี่น้องเอ้ยขาดแคลนหมดแล้วทางพี่เยอรมันก็ได้ มามาพี่น้องมาแซ่บๆนำกันพี่แม่ ไผสิกินนำกันมาเด้อพุ่นน่ะ ผักเฮามีหยังวะติผักเฮามี บักมะละจ้ะมะละจีนผักบุ้ง แล้วก็ผักกาดฝรั่งจ้ะ พี่น้องเอ้ย โพดโพบักโม่บักแตง เบิ่งหัวผักเบิ่งหัวผัก คุณน่ะ ใหญ่ก็หัวหลาอีก โพดโพเบิ่งใบมันพุ่นแต่ว่าหวานจ้ะหวานแซ่บจ่วยจ่วยเลยนะ Guten Appetit มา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 กินข้าว นะพี่น้องปลาหมึกแซ่บๆใส่บักหอยนำ บักหอยโข่งบ้านเฮาแหม วางพัดผิดทางพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวแซ่บๆมื้อนี้ ใส่ดอกแคนำจ้ะ หอยไปทั้งใจ จวดจวด มุมมันเนี่ยเด้อจะหิว ดอกแคจ้ะ ลูกชิ้นปลา บักดินฟ้า กุ้งจ้ะ มาพี่น้องจวดจวดนำกัน หิวคัก ไปร้านเอเชียเฮาบักพริกก็บ่มี ตำแมงบักพริกแห้งนี่ล่ะจ้ะ กะเพราก็หมด หาแล้วกินยากแล้วเขาก็กินตามมีตามเกิดแล้วจ้ะ สตอจ้ะ หิวอีหลี ลูกชิ้นปลา เค็มไหม ออกมาละจ้ะพี่น้อง แซ่บๆน้ำกันมาเด้อ ฝรั่งพากันกวนซื้อบัก ทิชชู่ไปเมื่อพี่น้อง เส้นแป้งเกลี้ยงตับ ใครอยู่บ้านลาบ่กินอาหารฝรั่ง กินแต่อาหารไทยบ้านเฮา ก็เลยบ่ค่อยมีผลกระทบหลาย แต่ว่าทิชชู่นี่โอ้ยแล่นหาว่าซั่นเมื่อวานนี่ ได้มาหาม่วน หัวบักหอย ผักบุ้งเหี่ยวๆ เหี่ยวก็ซื้อน้องพี่น้องยามมันบ่มี กุ้งพี่น้อง แซ่บสะใจเผ็ดเผ็ดซะลอง ลูกชิ้นปลากับ แล้วเว้นกันหนีจากแล้ว แซ่บคักพี่น้อง What? อิหยังวะ
Ja, ich weiß nicht.
แซ่บคัก <laughs> ว่าสิลาสิได้ลากันบ่เนี่ย <laughs> มามาอีกจักคำก่อนไป ไปแล้วอีหลีบัดนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนั่งกินต่อจ้ะ <laughs> มันมืดแล้ว บ่ทันได้เปิดไฟ อุ้ยแซ่บหลาย ขอบคุณทุกผู้ทุกคนด้วยจ้ะที่เข้ามาเป็นกำลังแรงใจให้กัน ทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ทุกแชร์ คลิปนี้หล่าน้อยเมืองขอนแก่นก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้หล่านำแหน่เด้อจ้ะคลิปหน้าเฮาสิได้มาบ่พลาดจากกันอีกเนาะ สำหรับใดผู้ใดฝากไว้ใต้คลิป เดี๋ยวหล่าก็สิไล่ๆเข้าไปหาจ้ะสำหรับคลิปนี้หล่าน้อยเมืองขอนแก่นก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย